ครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่โปรเจกต์เหรียญที่เขาเปิด Presale อย่าง Runera เหรียญนี้ครับจะมีเกม X กับ AI ครับซึ่งแพลตฟอร์มนี้นะครับบอกเลยนะครับว่ามีความกาวในระดับหนึ่งเลย ความน่าสนใจนะครับก็อยู่ที่ตัวโปรเจกต์ของเขาเนี่ยที่เหรียญตัวนี้เนี่ยจะมีการใช้งานนะครับ ซึ่งเราสามารถดูนะครับหรือเช็คได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็คือตัว use case ในการใช้งานอยู่ตรงนี้นะ ในส่วนของตัว Ecosystem นะครับ เราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับว่ามีโปรเจกต์อะไรบ้างนะครับ แต่ว่าโปรเจกต์เหล่านี้นะครับ มันก็เรียกว่ามันอาจจะยังไม่ได้ร่วมนะครับ ก็ต้องเช็คดูอีกทีหนึ่งว่ามีขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นการ collab กันนะครับ ก็คือมีเกมต่างๆนะครับ รวมถึง AI อันนี้เป็นส่วนของ AI นะครับ แล้วก็ Bitcoin นี่นะครับ เราก็สามารถดูได้เลยครับว่าจะมีการจอยกันแน่นอนนะ แต่ว่าไม่รู้จะนอนที่ไหนนะครับ ในส่วนของตัว Presale เนี่ยความพิเศษของเขานะครับ ก็คือเขาจะเพิ่มราคานะครับในทุกๆ 3 วันเนี่ยอยู่ที่ 10%ซึ่งจะมีตัวเลขนับอยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก 1 วันอีก 2 ชั่วโมง ที่ราคาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 10%นะครับ แปลว่าราคาเนี่ยจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ จนราคาเนี่ยเต็มหลอดนะครับ ก็จะถึงขั้น launch ออกมานั่นเอง แล้วเราสามารถทำการซื้อผ่าน chain เหล่านี้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Ethereum หรือ BNB นะครับ หรือจะเป็น RAB ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือ Base นะครับหรือว่าจะเป็น OP นะ แต่ว่าส่วนตัวคงเอาแค่ 2 chain นี่แหละหลักๆ แล้วก็วิธีการซื้อครับก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ step ที่ 2 มันก็จะมีการอธิบายในการซื้อว่ากระเป๋าไหนเนี่ยที่สามารถเข้ามาซื้อตัวเหรียญตัวนี้ได้ครับ ต่อมานะครับในส่วนของ AirDrop เนี่ยยังไม่มีครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Referral นะครับ แล้วก็จะมีเอกสาร White Paper ในส่วนของ Testnet เนี่ยก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับเราสามารถมาดูข้อมูลนะครับของโปรเจกต์เพิ่มเติมได้ในการศึกษานะครับว่าตัวโครงการของเขานะครับมีอะไรบ้างแล้วก็ความน่าสนใจเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราเนี่ยจะได้รับในอนาคตในการซื้อเหรียญนั่นเองครับ ซึ่งมันก็จะมีการวาง block code ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึง Ecosystem หรือระบบของตัวเหรียญนี้นะครับ เรียกว่ามีการวางแผนเอาไว้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเหรียญเองนะครับ ก็มีความน่าสนใจนะครับ เพราะว่าถ้ามีการเชื่อมต่อหรือจอยกับตัวเหรียญอื่นๆนะครับ ก็เรียกว่ามันก็จะทำให้ราคาเนี่ยแพงขึ้นนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะมูลจริงหรือเปล่าหรือแน่แค่ไหนนะครับ ส่วนที่เราทำได้ครับก็คือเราลงทุนอย่างมีสติหรือว่ากระจายความเสี่ยงให้ถูกวิธีนะครับ สามารถติดตามนะครับตัวข่าวสารได้ที่ตัว Telegram นะครับ หรือว่าที่ X ได้เลยนะ ถูกวิธีก็คืออย่างเช่นเราเนี่ยอาจจะต้อง ดูว่าเรามีงบอยู่เท่าไหร่ อย่างเช่นเรามีแค่ 10 เหรียญเนี่ยเราก็ลงแค่ 10 เหรียญนะครับ มีแค่50เราก็ลงแค่ 50 นะครับ ก็เอาที่เราสามารถรับความเสี่ยงได้นะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงอย่าลืมนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนลงทุน เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวแอดเนี่ยจะทำการแปะลิงก์เอาไว้ใต้ description นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์มาได้เลย แล้วก็มาศึกษาโครงการเพิ่มเติมได้นะครับ ว่ามีความน่าสนใจแค่ไหนนะครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถไปถึง roadmap ที่เขาวางไว้ หรือว่าโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยเมื่อถึงเวลาเนี่ยจะสามารถ launch ได้หรือเปล่านะครับ ก็มารอลุ้นนะครับ หยอดหวยกันเอาไว้ได้เลยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ